วันนี้ราคาทองคำบวกได้ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะคะ หลังจากที่ดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่า นักลงทุนดูจะกลับมาเป็นกังวลต่อประเด็นเรื่องของสงครามภาษีกันอีกรอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดีลระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปที่ดูเหมือนว่าสหภาพยุโรปมีแนวโน้มจะใช้มาตรการตอบโต้กลับสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ความต่อเนื่องของแรงบวกนี้จะไปต่อได้มากน้อยขนาดไหน เราจะลุ้นให้ราคาทองในต่างประเทศเนี่ยกลับไปแตะไฮเดิมที่ สามพันห้าร้อย เหรียญได้หรือไม่ ไปฟังบทวิเคราะห์แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณวรุตรุ่งขำของ วาย แอล จี กันค่ะ
ปัจจัยหลักๆมาจากดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยหนุนทองคำให้มีการปรับตัวขึ้น ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุน กังวลเกี่ยวกับการปลดประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลนะครับออกจากตำแหน่งและการแทรกแซงทางการเมือง ก็ยังเป็นการแทรกแซงการทำงานของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลด้วยครับ ความกังวลดังกล่าวเนี่ยก็เลยส่งผลต่อเสถียรภาพในตัวดอลลาร์สหรัฐซึ่งซึ่งถือว่าเป็นสกุลเงินหลักของประเทศนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นมาครับ ประกอบกับนักลงทุนเริ่มหันไปโฟกัสการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับกลุ่มสหภาพยุโรปครับ ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยกลุ่มสหภาพยุโรปส่งสัญญาณว่าไม่อยากจะเจรจาและเตรียมมาตรการตอบโต้หากสหรัฐจัดเก็บอัตราภาษีในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมจริงนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดกังวลครับว่าหากถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วยังมีอีกหลายประเทศรวมทั้งสหภาพยุโรปนะครับที่ยังไม่สามารถบรรลุดีลการค้าได้ก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจผันผวนหรือเศรษฐกิจชะลอตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยได้แรงหนุนให้ราคาขยับขึ้นมาครับช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าแม้ว่าจะมีแกลบการที่ราคาอาจจะขยับขึ้นได้ต่อแต่แกลบการปรับตัวขึ้นของราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะครับอาจจะต้องเน้นเป็นการรอจังหวะอ่อนตัวลงมาของราคาค่อยเข้าซื้อถ้าไม่หลุดแนวรับ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ยังเข้าซื้อได้ครับเพราะว่าการอ่อนตัวลงมาถือว่าจำกัดแต่ถ้าแรงขายสูงจนหลุดระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังครับอาจจะเห็นทองคำพักฐานหรืออ่อนตัวลงไปหากรอบแนวรับด้านล่างเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาขยับขึ้นมาใกล้กับกรอบแนวต้านในระยะสั้นที่เป็นกรอบ sideway up และก็กรอบแนวต้านด้านบนในระดับรายเดือนที่เป็นทิศทาง sideway ครับณตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่แล้วนะครับแต่ตลาดเนี่ยมองว่าการประชุมในกลางเดือนสิงหาคมอาจจะเป็น การตรึงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมครับดังนั้นเนี่ยการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวอาจจะทำให้บาทมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อซึ่งเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทองไทยให้ขยับขึ้นได้ไม่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยทองไทยอาจจะต้องรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อยเข้าซื้ออย่าเพิ่งไล่ครับแนวรับเนี่ยให้ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำไม่หลุดระดับดังกล่าวเข้าซื้อเล่นสั้นได้ครับแต่เมื่อราคาขยับขึ้นใครที่มีการถือครองทองเอาไว้อาจจะแบ่งขายมากหน่อยเพื่อลดความเสี่ยง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นแนวต้านที่ต้องจับตาถ้าไม่ผ่านก็ทยอยลดความเสี่ยงลงครับ